หนิง ปณิตา มูฟออนไปต่อยังยิ้มได้เดินสายทำบุญ9วัด เดินสายทำบุญ9วัดพร้อมกับลูกสาวน้องนิรินทร์เรียกได้ว่าหลายๆคนก็เห็นใจเธอกันเยอะมากจากกรณีที่หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจ เรื่องราวปัญหาครอบครัวระหว่างสามีจิน ตอนนี้แค่รอทางด้านสามีออกมาเซ็นเอกสารตกลงในการหย่า โดยทางด้านของหนิงปณิตาได้เซ็นเรียบร้อยแล้ว แต่รอแค่สามีออกมาจรดประกาศเซ็นใบหย่าให้ทันที โดยล่าสุดหนิงปณิตาได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวพร้อมกับแก๊งเพื่อนของลูกๆเดินทางไปไหว้พระทำบุญ9วัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมระบุข้อความว่าเที่ยวแบบสบายๆตามใจกันมาหลายทริปแล้ว ทริปนี้แม่ๆพร้อมใจกันจัดทริป9วัดจะรอดไหมทายกันว่าได้กี่วัดไหว้พระทำบุญอยุธยาท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิอยากให้แม่หนิงจัดกิจกรรมแบบนี้ให้น้องๆบ่อยๆค่ะ น่าชื่นชมมากเลยค่ะ หนูก็มีหลานเรียนโรงเรียนอินเตอร์นางเป็นคริสต์จนป่านนี้นางยังไม่เคยได้ไปวัดพระแก้วเลย9วัดช่วงนี้จะดีหรอคะ อากาศร้อนมากดื่มน้ำเยอะๆนะคะ มีความสุขที่ได้มีกิจกรรมกับน้องนิรินทร์อย่างนี้เป็นความสุขแท้จริงค่ะ ร้อนมากเลยค่ะคุณหนิง เด็กๆจะไหว้ไหวไหมคะ เป็นต้น